เฮ้ย มาแล้วหมาแกงดากใส่เลยบาดนี้เอ้า หนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวพนหมาสามสี่
มาดามชาบูหมา
ห้าหมาผู้ใด
มันติดเสริง
มันติดเสริง
หมาไม่ไม่รู้แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีหมา
อ๋อบ่มาชุมนุมกันที่นี่แวบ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 
เพิ่งเห็นนี่คือกัน
เออเนาะโอเคเลยแหละ
ปกติก็ไม่มี
เนี่ยบ้านสวยเลยอ่ะ
อืม
ใส่บ่มีคนอยู่เลยฮะ
เป็นไปเกี่ยวข้าว
โอ้น้องมานี่มิตรภาพที่ดีนี่ผู้ใดเป็นผู้หญิงเดี๋ยวนี้อีนางนี่บ่ ฮะผู้บ่าวหลายแท้ ผู้บ่าวหลายแห้ง ส่วนผู้บ่าวน่ะผู้บ่าวดำ สิหาปัวหาขาวๆเด้อ <laughs> พูดมาอีกตัวหนึงผู้ละหกบัดนี่ หกตัว เอาน้องโมจิล่ะ
ไปกับคุณพ่อ
ไปกับคุณพ่อแล้วไม่มี
ไม่แน่ใจว่าเพิ่น
อ๋อไม่มีคนอยู่เลย
ไปเกี่ยวข้าวหรือจะไปหาหมอเพราะว่าเพิ่นไม่สบาย
เอานี่อีกตัวหนึ่งเฮ้ย ป้อผู้บ่าวหลายแห้ง พระเจ้า พูดนะ ผู้สาวตัวเดียว
มาดามก็มา
อืมผู้สาวตัวเดียวเขารอเขาแหละ
มาครั้งล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้
แน่ ใช่ใช่
ขึ้นโครงแล้วบอกตอนตอนมานะ ยังเลยเนาะ
ขึ้นโคกยังนะ หลังคามีแล้วแต่ว่ายังไม่ขึ้นตอนนั้นอ่ะ
อืม
โอ้นี่สวยเลยล่ะค่ะ สาธุน้ำเด้อผู้ใหญ่ใจดีท่าน มอบให้นะคะ เฮ็ดสองห้องอันนี้มองนั่งเล่นเนาะ
อืม
พอดีนี่ โอ้
พอดีสวย
พอดีสวยเลย
ใช่วันนี้ ก็เลยว่าจะมาทาสี
ทาสีทา
เพราะเพราะทุกที่นี่ อันแอมฟ้าแล้วจังมาทาสี มันจะเลอะไหมฝา
แมน
ก็เลยรอบนี้ก็เลยว่าจะทาสีก่อนค่อยแอมฝา
ทาสีอันนี้บะเล็กนี่บะ
แมนทาสีนี่
อ๋อทาสีนี่
เออเวลาเราทาสีเขาแอมไม่ฝาแล้วมันสีเลอะ
มันจะง่ายกว่าเนาะ
มันมันจะเลอะไม่ฝา
อันนี้มันจะง่ายกว่าแหละบัดนี้
ก็เลยว่าสีร่อง ทาสีเบิ่งก่อน
ทาสีก่อน
ทาสีก่อนแล้วค่อย
โอ
แอม้ฝา เป็นไง
เอออย่างดีสวย อย่างดีเลย
พออยู่อยู่เนาะ
พออยู่เลยเนาะ
นี่เตียงนอนคนละห้องเด้
เออคนละห้อง
แต่คุณพ่อก็นอนโอเคอยู่
คุณพ่อน่าจะอยู่ห้องไหนเนี่ย
คุณพ่ออยู่ห้องนี้
เออ
โมจิเลือก
น่าแสดงว่าเดาถูกเนี่ยเราเนี่ย
โมจิเลือกห้องนี้
อืม ติดห้องน้ำเนาะ
เออ เออ
อืม ประตูทางเดียวใกล้ๆกัน
ปวดขี่ปวดเยี่ยวก็ออกนี่ห้องน้ำเลยใกล้ๆเลย
เออเนาะ กลางค่ำเมื่อคืน
อืม
อยู่ใกล้ๆเนี่ย ถือว่าโอเคเลยสวยเลยฉาบสวยอะไรชัวสวย คุณพ่อไปรับจ้างบ่
มันไปรับจ้างคนไปรับจ้างมาสี่ห้าวันติดแล้ว
เมื่อไรพอสิเกี่ยวเขายังบ่รู้ สี่ห้าวันติดวันละครึ่งวันหรอบ่สองร้อยบ่
บอกแล้วเต็มเต็มมือ
เต็มวันบ่
ทุ่มหนึ่งกว่าจะได้กลับ
ป้าคือว่าสัน เอาให้มันแล้วบ่
เวลา นี่แหละสาเหตุที่ทำไมคุณพ่อถึงมีงานทุกวัน
อืม
เพราะว่าแกแกทำ จนกว่านายจ้างจะพอใจ
โห
เออ
นายจ้างกว่านายจ้างจะพอใจที่จริงมันมีเวลาเลิกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้าว
นั่นแหละสาเหตุที่ทำไมเขาถึงอยากจ้าง
อ้าว
แกแกแกไม่เคยว่างเลยนะกับคู่หูแกนะ
มันก็ใช่อยู่แต่ว่าทำงานมันก็ต้องตามเวลาไม่ใช่เหรอ
ว่าเวเวลาเวลา ไม่อันนี้ตามตามใจเจ้าของ
โอ้ถ้าตามใจก็เฮ็ดหมดมือแล้วสั่น
เอออันนี้ตามใจนายจ้างนายจ้างนายจ้างอยากให้กลับบ้านตอนไหนก็คือกลับ
เออ ได้ โอ
ให้เท่าไหร่ก็เอา
้
เงินนะ
อ่ะแล้วแต่ตกลงกันอันนี้ก็เลยบ่ว่ากันเนาะ
มันมันก็เลยมีงาน
อืม
ถ้าถ้าสมมุติว่าคน คนที่จ้างส่วนใหญ่ก็เออเวลานี้บ่ายสามโมงต้องกลับต้องเลิก
อืม อ๋อ
เออมันไม่เสร็จกันแล้วแต่คุณ
ว้า
เขาก็ไม่ค่อยอยากจ้างแบบนั้นนะ
โอ
แต่คุณพ่อ้นี่เล่นค่ำทุกวันเลย
โอ้ปงมาจะได้อยากกี่เด้ไปไปใส่ได้เด้ ไปซื้อนมแล้วไปถีบจักรยานบิดๆแล้ว
นี่แหละสาเหตุทำไมคุณพ่อถึงมีงานจ้างทุกวันก็เป็นเพราะว่าเวลาแกไปรับจ้างอ่ะแกไม่บ่นว่าต้องกลับเวลานั้นเวลานี้แกไม่พูด
อืม โอ
เอ้อ แล้วแต่ตอนไหนก็ได้
โอ้ ตอนไหนก็ได้ว่าสัน
เออ
บางคนนี่ไปรับจ้างนี่ถึงเวลาเขากลับเลยนะโยนข้าวไปกลับเลย
นี่ไม่
เออก็ถือว่า
กาแฟกาแฟข้าวจะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่เลี้ยงก็หากินเอง
และเออ เอารุ่นนั้นเลยเนาะ
เออ
เออมาไม่เจอใคร มีแต่ในพุทธิแหละมันนี่ ฉาบอยู่เพลียวเงียบเงียบเงียบ
เออ
บ่เป็นหยัง
เฮ็ด ไม่เป็นไรทำอย่างนี้ทุกวัน
เออทำทุกวันนั่นแหละ
วันที่
นี่
ต้องการคนช่วยค่อยบอกให้พ่อเพิ่นหยุดงาน
เออเนาะให้เพิ่นไปรับจ้างเถอะ
พ่อเพิ่น
รายได้เพิ่นก็หา รายได้ก็คือหาได้จากช่วงนี้แหละ
แม่น
ถ้า ห่างจากช่วงนี้มันก็จะมีงานเรื่อยๆแต่ว่ามันก็
แต่แต่สำหรับคุณพ่อเนี่ยแกแกมีงานตลอดนะ
โอ้
ถ้าเสร็จเสร็จจากการเกี่ยวข้าวก็กลมันต่อ
กดมันต่อ
เออกลมันเสร็จแล้วขายา
โอ้เนาะ
งานฆ่าอันนี้คือเป็นมือฆ่าประจำ
โอ้มือค่า
เออมือฆ่าประจำหมู่บ้านเลยผู้ใดก็อยากจ้างขาดีขาคัก
คายาเนาะนี่เนาะ
เออ
เออเนาะ นี่แหละ ดีกว่าไม่มีอะไรทำเอ้ย
ขาหยา นี่อุปกรณ์การฆ่า
บ้านเฮา
เป็นฆาตกรประจำหมู่บ้านซะเลย
อุปกรณ์การ อือหือ
ฆ่าหยา
ก็วันนี้ก็แวะมาดูนะคะว่าถึงไหนแล้วนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะ
ทาสีวันนี้ วันนี้ลงสี
ผู้ใหญ่ใจะดีเนาะเพิ่นมอบให้เนาะสาธุน้ำเนาะ
แมน
สาธุสาธุค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านช่วยกันสนับสนุนถึงได้ขนาดนี้
เมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมบ้านหลังหนึ่งที่แถวบ้านม่วงแหละ
มันบอก เป็นไงเล่าสู่กันฟังเบิ่งดู
ใช่ ก็บ้านหลังเนี่ย เซแล้วเซอีกนะ
เซแล้วเซอีก
จะพังแล้วมาพังแล้วบ้านของลุงออสอะที่ถ้าใครดูคลิปมาดามโพนะคะ
เออ
เมื่อวานนี้ก็คือบ้านของลุงออสนะก็คือว่า ไม่รู้จะพังตอนไหน
อืม
อืม ก็แกก็อาชีพแกก็รับจ้างทั่วไปแหละ ก็ข้าวน้ำก็
แกอยู่คนเดียวบ่
หลานกับลูกทั้งลูกทั้งหลานทั้งเมียก็สี่คนอะ สี่คนทั้งหมดอะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าบ้านแกจะพังวันไหนที่ว่าน้ำท่วมนะ แต่ว่าอีกน่าจะประมาณสองสามวันเราจะเอาข้าวเอาอะไรไปให้แกอยู่
นี่บ้านบ้านไหน
เอาข้าว บ้านม่วง
บ้านโพนม่วง
บ้านม่วงนี่แหละบ้านม่วงเราที่ที่ติดกับนาโพแหละ ก็คือว่าไม่รู้ว่า
อ๋อบ้านม่วงพุ่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่บ้านโพนม่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่โพนม่วง
อ๋อบ้านม่วง
บ้านม่วงบ้านม่วงไม่รู้ว่า
อยู่ติดกับนาโพ
ไม่เออใช่ น่าจะอีกประมาณสองสามวันเนี่ยจะเอาข้าวไปให้แกอยู่
อ๋อแกอยู่กระต๊อบบ่
โอ้บ้านต้องเข้าไปดูในคลิปอะบ้านแกจะพังแหละไม่พังแหละ มันเซแล้วแต่นี่นะมันเซแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู
เซแบบแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขามีน้ำ จากอบตต่อให้อยู่แต่ว่าห้องน้ำไม่มีนะ
อืม อืม
ห้องน้ำในที่ไปดูนะก็คือว่ามันมีแต่โถ
อืม
แล้วก็แอมไม่มีอะไรไม่มีถึงมีก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันโดนน้ำท่วมไปหมดแล้วไง
อืม อืม
แล้วแกถ้าฝนตกมาปุ๊บแกก็จะอยู่ใต้น้ำแบบนี้แกก็จะอยู่นี่น้ำแกประมาณนี้แหละหวกเข้าไปประมาณนี้แหละ
อืม
ชุดก่อนที่เราไปประมาณน้ำประมาณนี้
ไม่เจอเคยไปหลายเทื่อแล้ว
ไปสองสามครั้งแล้วแต่เราก็คือว่าเราก็ไป
เออเดี๋ยว
ไปเยี่ยมแกไปช่วยนั่นนี่โน่นแบบกับข้าวกับน้ำเราไม่มีปัญญาช่วยเขาขนาดนั้น
อืม
เราก็แค่เอากับคงกับข้าว
เออ
จักรยานยังไม่มีขี่เลย
อืม
จักรยานน่ะ
เดี๋ยวสักวันค่อย
เออ
วันวันที่มัน
เออ
ว่างค่อยไปไปเยี่ยมด้วยกัน
แล้วก็ข้างๆก็จะมีน้องชายแกอยู่น้องชายก็กระต๊อบ
อืม
ทำกระต๊อบอยู่กับหมา คือครอบครัวนี้ดูแล้วก็น่าเห็นใจอยู่นะ
อืมเพิ่นอยู่กันหลายคนบ่จักคนนะ
คือ หลายสี่คน
สี่คนเฉพาะบ้านนี้นะ
ใช่เดี๋ยวจะมันมันมันจะมีคลิปอยู่แหละเดี๋ยวจะให้ดู
อืม
อันนั้นแหละคืออันนี้เปิดอย่างนี้ก็ได้ ใน ติ๊กต็อก ก็ได้ปะ
อืมจะไปวันไหนเมื่อวานบ่
เมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวานวันก่อนวะ แต่ลงคลิปเมื่อวานน่ะแหละ
เออ
แต่อีตัวชาติเลยตัวใดกันเลย จะหาเงินซื้อจักรยานให้เขาอยู่นี่
หาเงินใช้ซื้อจักรยานเพิ่นไม่มีอะไรเลยบ่
ไม่มีจักรยานก็ไม่มี
อืม
ไม่รู้จะว่ายังไง
แล้ว มันคือเป็นแนวนั้นมันคือบ่มี
หา
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
กับข้าวอาหารนี้ก็เราก็ไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งเราไม่ยุ่งกับ
อืม
ส่วนตัวนี้เนาะ ก็คือว่า แม้แต่เงินซื้อกับข้าวก็ยังยากนะแล้วภาษายังกับว่าอันแบบ
อืม
อันนั้นนะจักสิว่าจังใดดอกคุย
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปดูสักวัน
ใส่เนาะวะ โอ้หาจังใดวะ เออนี่ไง เฮ็ดเบิ่งจะได้ฮะเฮ็ดบ่เป็นคือกัน นี่ไงบ้านเขาอะ เนี่ย นี่อันนี้คือโถส้วมนี่ มีอย่างนี้
แล้ว ขี่ยังไงบ่นี่
ก็ไปไปอาศัยบ้านญาติ บ้านญาติพี่น้องที่เขามีส้วมอยู่อะค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ส้วมมีแต่โถมัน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 ใส่ได้อยู่แม่นบ่แต่มองนั่นน่ะ
มีแต่โถ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดนน้ำท่วมมันตันไปหมดแล้ว อันนี้คือสภาพคือน้ำท่วมนะ
เออ เออ
นี่บ้านแก
เออ
นี่แหละ ก็คือน่าเห็นใจอยู่แต่เราก็ยังไม่ได้รู้ความความคืบหน้าอะไรมากมาย
ยังไม่
เราก็แค่ยังยังแต่ว่าเราสอบถามจากเพื่อนบ้านเล็กๆน้อยๆแกก็โอเคแกเป็นคนที่ทำมาหากินดีอยู่แต่ว่า
ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงมายังไง
หาพอกินอะนะ
เออ
นี่ดิ
เออ
เนี่ยมันนูนอยู่ที่นี่มันมันก็จะเป็น slope อย่างเงี้ยมันจะพังแล้วไงเนี่ย
อืม
เออเอานี่
เออเออเออ
เออ นี่ งามเขาเนี่ย นี่เด้เห็นบ่นี่บัดนี้
อืม
ชัดเจนสี่คนอยู่จะพังแหละไม่พังแหละ
เออมีมีตัวน้อยๆด้วยบ่
มีตัวน้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งคน
ล้านบ่
หลาน ลูกเอาหลานมาฝากก็
หายไปเลยบ่
ก็ นานได้ห้าร้อยอ่ะพูดง่ายเถอะ
เออ
ห้าร้อยพันอ่ะ แล้วก็โอ้เจ้าสิว่าจังใดดอกมันก็เลยว่า
อืม
ลุงออส ลุงออสบอกว่าไม่มียานพาหนะนะ ไปไหนก็เดินเอาคือว่า แม้แต่แบบไปไหนมาไหนก็ต้องใช้วิธีเดินอ่ะไปลงตรงรับจ้างก็ต้องต้องเดินเอาอ่ะ
อืม
ต้องเดินเอา
หนูดูคลิปเจ้าอยู่หนูดูคลิป
ก็เราบ่มีเนาะ
อืมเดี๋ยว
จะจะสิว่าอะไรเลย
หนูดูทุกคลิปนั่นแหละหนูเห็น
เออ
เดี๋ยวสุกวันสักวันเราค่อยไปเยี่ยม
หมดแหละ
อืม
อืมเดี๋ยวค่อยนัดกับมาดามอาจจะเป็นวันหยุดวันอะไรก็ค่อยไปเยี่ยม
แต่ประมาณอีกหนึ่งไม่วันพรุ่งนี้ก็วันถัดไปจะเอาข้าวสารให้แกอยู่เพราะว่าข้าวทุกข้าวในแกซื้อกินนะ
อืม อืม
แกไม่มีนา และที่ที่แกอยู่
อืม
ถ้าทำบ้านคงจะยากว่ะ
หอยขี่ผู้อื่นก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ที่ธนาคาร
โอ้
เออนั่นแหละ อยู่ธนาคารเลยเขาจะยากอืม
อยู่ธกสเหรอ
ยากนะ
เรา
ธนาคาร
เรา
ก็อาจเราเอาไปดูก่อน
เขายึดได้
เราต้องไปดูก่อนอ่ะ
ไปดูไปเยี่ยมไปยาม
เราไปเยี่ยมมายามแกก่อนอ่ะ
ไปเยี่ยมไปยามไปอะไร
ประมาณนั้นแหละ ก็ถามว่าลุงออสมีเสื้อผ้าไหมคะก็ไม่ค่อยมี
อืม
เออ เราก็ยังไม่มีไม่ได้เตรียมเลยมันน่าจะไม่พรุ่งนี้ก็วันถัดไปจะไปหาแกอยู่ไปเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้แกอยู่
เออ สักวันเราค่อยไป
โอเคนะคะ
บ้านม่วง
เราสู่กันฟัง
บ้านม่วงไหนอ่ะ
บ้านม่วงแถวนาโพเด้
นาโพอีกแล้ว
เออนาโพ <laughs>
<laughs>
โอ้ยเราไปดูเฉยๆเบื้องต้นนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสิคอยสิเดินทางเมื่อไรได้บาทนี่
อ่ะโอเค ทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ มาเมื่อไรบอก
เมื่อแหละสิกินข้าวบ่ทันละเที่ยงเลย
มา มายังสิเมื่อเลย
อ้าวเฮ็ดหยังให้นอนอยู่นี่บ่
เรียนก่อนเลยเนาะ
มาเล่น
เออโอเคโอเค
มาเล่นสักสองสามชั่วโมง
กินสปอนเซอร์สิแต่มันไม่เย็นนะ